สวัสดีครับผู้ชมครับผมองอาจธรรมนิธาครับวันนี้นี่ผมพาทุกท่านนะครับมาเกาะติดเหตุการณ์สำคัญเนื่องในงานบุญพิธีบูชาข้าวพระประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และพิธีทำบุญใหญ่เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีณ วัดภาวนาปาล์มบีชรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาหนึ่งในศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายในภาคพื้นอเมริกานะครับ ณ สถานที่แห่งนี้เองครับมีการรวมพลังและรวมใจของยอดนักสร้างบารมีทั้งคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาและยอดกัลยาณมิตรของวัดภาวนาปาล์มบีชเพื่อมาประกอบพิธีสำคัญในการน้อมถวายสักการะบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารติดตามรายงานบรรยากาศเพื่อที่จะร่วมอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันแล้วก็จะได้รับฟังเรื่องราวความในใจของศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ณวัดภาวนาปาล์มบีชแห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ
สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะช้ากว่าประเทศไทยประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง โดยพระอาจารย์พระประหลัดชาติชายชาคาโร เจ้าอาวาสวัดภาวนาปาล์มบีช ได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชน กล่าวคำสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัดเย็น และกล่าวคำสรรเสริญคุณของมหาปูชนียาจารย์ จากนั้นเป็นพิธีถวายเครื่องสักการะอันประกอบด้วย พานธูปเทียนแพ พานดอกไม้ และพิธีจุดประทีปของคณะประธาน สิบแปด ท่าน เพื่อน้อมถวายสักการะบูชา แด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า เนื่องในสหวาระเดือนเกิดของผู้มีบุญ พิธีกล่าวคำถวายอาคารพระผู้ปราบมาร และพิธีมุทิตาและขอขมาแด่พระอาจารย์สิริชัยธานวโร เนื่องในโอกาสที่พระอาจารย์ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหาร ศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายภาคพื้นอเมริกา ให้ไปปฏิบัติศาสนกิจ เป็นเจ้าอาวาส ณ วัดพระธรรมกายมินเนโซตา และเมื่อถึงเวลาแห่งความสว่างไสวคือเวลาธรรมกาย ซึ่งตรงกับเวลาท้องถิ่น ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที หรือเวลาในประเทศไทยคือ เก้านาฬิกาสามสิบนาที คณะสงฆ์และสาธุชนวัดภาวนาปาล์มบีช ได้พร้อมเพรียงกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย นั่งสมาธิเจริญภาวนา และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยประกอบพิธีกรรมผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี ด้วยความตั้งใจและปลื้มปิติใจ เสมือนดังว่าได้ร่วมประกอบพิธีกรรมจริง ณ ศูนย์กลางพิธี สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยพร้อมเพรียงกันอย่างน่าชื่นชม และน่าอนุโมทนาบุญอย่างยิ่งครับ
เออวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ค่ะ ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ก็มีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้มาบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วก็เกิดสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลยค่ะ เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง เพราะว่าสามอาทิตย์ที่แล้วได้ไปที่อังกฤษนะคะ เพราะว่าคุณเทพบุตรนะคะ เขาอยู่ที่อังกฤษแล้วก็แยกกันอยู่มา สิบเอ็ด ปีค่ะ คราวนี้ สิบเอ็ด ปีเนี่ยที่รอคอยมาเนี่ยเขาก็แทมมี่เองก็พยายามบินไปบินมาหลายรอบ แต่ก็ให้เขาเนี่ยไปขอวีซ่าทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สี่ เขาเราก็มีความเชื่อมั่นในหลวงปู่นะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกหลานหลวงปู่มานาน ก็บอกเขาว่าถ้างั้นคุณก็ต้องเชื่อเหมือนกันนะ ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาได้ตัดสินใจถอดสร้อยทองของเขาที่อยู่ในคอเขาน่ะทำบุญกับหลวงปู่ไป องค์สุดท้ายเนี่ยค่ะ ที่หล่อทองเขาก็ถอดสร้อยทองของเขาออกมา แล้วเขาบอกว่า โอเค ฉันถอดออกมาแล้วนะ แล้วฉันก็มั่นใจนะ เพราะว่าฉันเชื่อว่าหลวงปู่น่ะศักดิ์สิทธิ์จริง เพราะว่าเขาอยากจะมาอยู่อเมริกามากเลย เพื่อจะได้มาช่วยกันสั่งสมบุญ แล้วก็สร้างบารมีที่อเมริกา ใช่ไหมคะ เพราะว่าแทมมี่เองก็อยู่ที่อเมริกามานานมาก เขาก็เลยบอกว่าตัดสินใจละถอดเลย ถวายทองหลวงปู่ เส้นที่เขามีอยู่ พอหลังจากนั้นปุ๊บก็บอกเขาว่าเขาไปสัมภาษณ์เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้ว เขาเข้าไปที่สถานทูตอังกฤษ บอกเขาว่า คุณ คุณต้องทำใจดีๆนะ แล้วก็ห้ามพูดอะไรทั้งนั้น เขาไม่ถามก็ไม่ต้องตอบ เขาถามถึงจะตอบ ตอบคำเดียว แต่ว่าให้เอาหลวงปู่เนี่ยไว้กลางท้อง เอาไว้ในใจของคุณ แล้วก็ให้สงบสติอารมณ์อย่าตื่นเต้น เพราะว่าสามครั้งที่ผ่านมาเขาตื่นเต้นมาก แล้วเขาก็พูดอะไรสับสน จนกระทั่งทาง Immigration ไม่ยอมให้วีซ่าเขาถึงสามครั้ง ครั้งที่สี่นี้เขาเข้าไปเขาก็นิ่งสงบสงบ เราก็ไปส่งเขาถึงข้างหน้า Immigration เสร็จแล้วเขาเข้าไปถึงปุ๊บ ง่ายมากเลย คนที่สัมภาษณ์เขาถามคำสองคำเอง แล้วก็บอกว่า ยูเนี่ย วันนี้ยูมาเนี่ย ยูจะเอางานมาให้ฉันทำใช่ไหมเนี่ย ฉันคิดว่านะ เดี๋ยวฉันดูให้ กลับเข้าไป ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงออกมาบอกว่าโอเค you เอาพาสปอร์ตมาเดี๋ยวฉัน แสมพาสปอร์ตให้ เขาเดินออกมาก็ทำเป็นแบบสำรวมนะไม่มีอะไรพอเดินออกมาจากนอกสถานทูตร้องไห้มาตลอดทาง ซึ่งตัวตัวแทมมี่เองรอเขาอยู่ที่ที่ ที่บ้านเพื่อนนะคะที่อังกฤษ เขาก็โทรมาบอกว่าแทมมี่ ฉันได้แล้วนะยังนึกว่าเขาโกหก คราวนี้เขาบอกว่าได้จริงหลวงปู่ช่วย บอกว่าโอ้ จริงเหรอเนี่ยเขาก็เลยได้มาอเมริกาครั้งแรก ค่ะเพิ่งเดินทางมาบูชาข้าวพระโดยเฉพาะเลยค่ะวันนี้เลยค่ะสดๆร้อนๆอัศจรรย์จริงๆค่ะ
คุณผู้ชมครับ พลังแห่งความรักและความศรัทธาที่ศิษยานุศิษย์มีต่อพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารนั้นมีอาจขวางกั้นได้ด้วยพรมแดนนะครับ เพราะว่าเป็นความรักความศรัทธาที่แน่นแฟ้นและไม่เสื่อมคลาย เช่นเดียวกับยอดนักสร้างบารมีหมู่คณะวัดภาวนาปาล์มบีชแห่งนี้ ที่มาพร้อมเพรียงกันเป็นสามัคคีบุญ มาว่าอย่างไรว่าตามกันทำงานเป็นทีมเพื่อตามติดชิดใกล้ พระเดชพระคุณหลวงปู่และหมู่คณะสร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมเพรียงกันนะครับ เพื่อที่จะสักการะบูชาน้อมถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ทั้งถวายอามิสบูชา นั่นคือการตั้งกองกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่ง ตั้งกองปฐมกฐินของวัดภาวนาปาล์มบีช แล้วก็กระทำให้สำเร็จ พร้อมเพรียงการถวายปฏิบัติบูชาด้วยนะครับ ด้วยการนั่งสมาธิให้เข้าถึงพระรัตนตรัยที่มีอยู่ภายในตัวตามคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ นี่คือพลังนักสร้างบารมีในต่างแดน และส่งถึงทุกท่านทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลก ให้ได้มีโอกาสตามติดชิดใกล้พระเดชพระคุณหลวงปู่ สร้างบารมีร่วมกันไปถึงที่สุดแห่งธรรมนะครับ ผมองอาจธรรมนิธารายงานจากวัดภาวนาปาล์มบีช รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ สวัสดีครับ